สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Non-DX นะครับกับ minecraft เอาชีวิตรอดนะครับผมตอนนี้เนี่ยในทางเดินที่เราทำไว้ในคลิปที่แล้วเนี่ยก็เกือบเสร็จแล้วนะครับผมเหลือแค่ติด ตะเกียงนะครับไว้ที่ตรงคานก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้ก็เตียงไปถึงตรงนู้นแล้วนะแต่ว่าตะเกียงเนี่ยผมขี้เกียจไป AFK ที่ฟาร์มเหล็กยังไม่ได้ไปทำนะครับก็เลยไม่มีเหล็กมาทำตรงนี้นะก็เดี๋ยวมาติดที่หลังก็เสร็จเรียบร้อยนะครับบริบูรณ์ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะไปทำแคมป์คนงานตัดไม้นะครับผมเดี๋ยวขอเก็บเจ้าพวกนี้ออกไปก่อนนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันจะเกิดหรือเปล่าฉะนั้นผมจะขอปักไฟไว้ก่อนปั๊บ กันม็อบเกิดนะครับผม ไหนๆก็เราจะทำตรงนี้เป็นที่ตัดไม้แล้วใช่ไหมผมคิดว่ามันไกลจากบ้านนะครับผมก็ควรจะมีแคมป์มีอะไรมาให้เราพักนะครับบริเวณที่ผมจะทำแคมป์ก็จะเป็นบริเวณตรงนี้แล้วกันนะครับผม มีบ่อน้ำด้วยครับ นี่ครับผมก็เตรียม สัตว์เลี้ยงมานะครับผมเดี๋ยวจะปล่อยทำตรงนี้เป็นบ่อน้ำด้วยนะครับแล้วก็จะทำเป็นกลางเต็นท์บริเวณนี้นะครับ ขอเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับผม ตักน้ำครับเคลียร์หญ้าไปก่อน เก็บให้หมดครับผมเก็บของก่อน โอเคมาเริ่มทำกันดีกว่านะครับผม ก็ผมจะใช้เป็นขนแกะแล้วกันนะครับก็จะทำเป็นทรงแนวเต็นท์นะครับผม ตึ๊ดตึ๊ด ทึบ ผมจะทำเป็นแบบคนมากางเต็นท์นะครับผมกลางป่านะ ตึ๊ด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 โอเคได้อยู่แล้วก็สีขาวหน่อยนึง ข้างในผมก็จะทำการปูพื้นด้วยเป็นพื้นไม้แล้วกันนะครับ แต่ว่าจะขอทำโต๊ะคราฟก่อน เพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำเตียงด้วย ทำไมผมไม่ปูพื้นก่อนล่ะเนี่ย <laughs> ปูที่หลังแล้วก็ปูยากนะครับแต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวเราจะขุดลงไปบล็อกหนึ่งแบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมลองก่อนนะถ้าเกิดว่าเราวางบล็อกไม้อย่างนี้ใช่ไหมแล้วถ้ามันเป็นเตียงตรงนี้เราจะสามารถเข้ามานอนได้หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะมันให้นอนตอนกลางคืน งั้นเพื่อความชัวร์เนาะผมจะ เอาเตียงไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ เอาไว้ตรงกลางเลยนะครับผม นี่นะเข้าไปแล้วก็ อ้าวมาจากไหนนี่ จงโดนไฟแผดเผาไปซะเจ้าซอมบี้ <laughs> มาจากไหนนะครับผมงงเลยนะ โต๊ะครับเอาไว้ข้างหน้าตรงนี้แล้วกันนะครับผมหลบมาหน่อยเวลานั้นจะได้เข้ามาใช้ได้สะดวกนะครับถ้าจะนอนก็เข้าไปนอนได้ หรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องคืนมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับผม ก็ตรงนี้1เตียงแล้วใช่ไหมมันกี่บล็อกเนี่ย1 2 3 4 5 5บล็อกใช่ไหมผมก็จะทำอีกแคมป์หนึ่งนะครับผมมันจะได้มี2เตียงเนาะ ตรงไหนดีตรงนี้ไหม1 2 3 4 5ตรงนี้ผมว่ามันจะติดไอ้นี่ไปหน่อยเดี๋ยวถอยมาอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บ โอเคเราจะไม่พลาดแบบเมื่อกี้นะครับเราจะทำพื้นกันก่อนนะครับผม ตอนนี้ต้องเป็นสีขาวใช่ไหม สีขาวโอเคแล้วก็ขุด ใส่พื้นไม้เข้าไปครับ เตียงแดงมันจะเหมือนกันเอาเตียงขาวแล้วกันนะครับผม ปึ๊บ แล้วก็ปิดตรงนี้เข้าไปครับผม เอ้ย Enderman มาจากไหนเนี่ย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเคลียร์ตรงนี้ออกก่อนโอเคมันก็ได้เป็น นี่ครับผม เป็นที่นอนนะครับเผื่อคนที่มาตัดไม้ตรงนี้เนาะ แล้วแบบไม่อยากกลับบ้านไปนอนมันไกลแล้วมืดแล้วก็มานอนได้เลยนะครับตรงนี้หรือว่าจะ save เป็นจุด เกิดใหม่ก็ได้นะครับเผื่อจะโดน creeper ระเบิดตายก็มาเกิดตรงนี้นะครับไม่ต้องเดินไกล ตรงนี้ผมก็จะทำเป็นขอนไม้แล้วกันนะครับ เป็นเหมือนที่นั่ง มันสูงไปไหมเนี่ยผมว่าใช้เป็นสลับดีกว่า มันจะได้ดูเตี้ยลงนะครับ เป็นแบบเล่นรอบกองไฟ <laughs> เราจะมาเล่นรอบกองไฟกันนะครับผม ก่อนอื่นเราก็ต้องทำกองไฟก่อนสิมาแคมป์ไฟจัดมาครับแล้วก็สลับ มันจะมาขโมยบ้านผมไม่ได้ Enderman เนี่ยไปไหนแล้วโหอยู่บนบ้านดิ ประมาณนี้ด้วยกัน ครับผมนี่ครับมาครับ เป็นเล่นรอบกองไฟนะผม ตอนนี้ผมว่ามันเกินมาหน่อย โอเคมีเนื้อไหมเนี่ยไม่มีนะครับ เฮ้ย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 โอ้ย เฮ้ยเนี่ยมาจากไหน creeper เฮ้ยมันมาจากไหนวะเมื่อกี้ นี่มันตอนกลางวันไม่ใช่เหรอเดี๋ยวนะ แม่มาดีแล้วผมเอาบล็อกดินมาด้วย มาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียง <laughs> ที่สำคัญคือมันเกิดได้ยังไงครับผมนี่มันตอนกลางวันชัดๆเดินมาจากไหนวะเนี่ย โอเคผมต้องไปทำแคมป์ไฟใหม่สินะ นี่แหละครับผมนะที่ผมต้องทำจุดเกิดไว้นะครับเผื่อเมื่อกี้ผมไม่ได้เกิดตรงนี้เลย ไม่มีไม้ stick ไม้ stick stick มา ทำไมผมอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมนะเราจะตายเสียชีวิตก็ได้นะครับวันนั้นปลอดภัยไว้ก่อน ไม่เอาตรงนี้สิตรงนี้มันไกลไป แล้วผมก็ต้องไปทำแคมป์ไฟใหม่ <laughs> เอามันกลางๆหน่อยนะตรงนี้ โอเคครับผมตรงนี้จะเป็นส่วนของแคมป์ไฟนะครับแล้วก็ ตรงที่มีไฟเนี่ยมันต้องเป็นพื้นดินใช่ไหมปกติ โอเคลากตรงนี้ออกมาหน่อยนะครับผม ครับ เรียบร้อยเดี๋ยวไปนอนกันก่อนดีกว่านะครับก่อนที่ creeper มันจะมาอีกตัวหนึ่ง อึ๊บอึ๊บ อ้าว <laughs> ติดครับผมออกไม่ได้นะ แย่แล้วครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะต้องขุดลงไปอีกนะครับบล็อกหนึ่งเพราะว่ามันติด ตื่นมันนอนได้แต่เวลาตื่นแล้วออกไม่ได้นะครับ โอเคผมอาจจะทำเตี้ยเกินไป แก้ตรงนี้ด้วยดีกว่า ปึ๊บปึ๊บ โอเคทีนี้ก็จะออกได้แล้วนะครับผม แทะก่อนแทะก่อน ตรงนี้ก็จะทำเป็นบ่อน้ำนะครับเดี๋ยว ไปจับปลากันก่อนดีกว่านะบ่อน้ำมันก็ต้องมีปลานะครับผมมันจะได้ดูสดชื่นนะครับมีชีวิตชีวา มันจะมีปลาให้ผมจับไหมเนี่ย ฮึบ มีปลานะครับผม อยู่ในน้ำนานเกินไปเอา2ตัวก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยไปจับเพิ่มจะได้ไม่เสียเวลานะครับผมไปจับนอกรอบดีกว่า แต่ผมสงสัยมากเลยเมื่อกี้ creeper มันมามันน่าจะมาจากหลุมแถวนี้ครับไอ้พวกนี้น่าจะเป็นหลุม creeper ปล่อยไปก่อนครับผม1ตัวเอ้า มันมี ไอ้นี่นี่หว่า <laughs> ไม่ได้แล้วผมอะมันจะสู้กันนะครับ มาตกแต่งกันด้วยดีกว่านะครับผมตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยไม้ไผ่แล้วกันนะครับผม ปึ๊บ แล้วก็ sugar cane นิดหน่อย ปึ๊บปึ๊บ จะได้ดูเขียวๆนะครับแล้วก็เป็นสลับหินนะครับ มันจะได้เหมือนทางลงไปในน้ำ อันนี้ก็ปูด้วยสลับหินแล้วกัน อยากได้ซีแท็กเกิลจังแต่ว่าไม่มี เอาสลับไม้ด้วยเลยแล้วกันนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้ว <laughs> ของหมดนะครับผมเอามาแค่นี้ pillager นี่นา ไปชิวๆไปทางนู้นซะ <laughs> นายอย่ามายุ่งกับเราเลย ตอนนี้เราก็จัดการปักท็อตคืนนะครับผม ปักมันหัวท้ายแบบนี้เลย อ้าวท็อตหมดซะงั้นนะครับ หมดก็คราฟเพิ่มครับผม เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของเรานะครับผมแถวนี้นี่ยังไม่ค่อยได้ปักท็อตปักอะไรเลยนะ อันตรายมากเลยนะครับผม อันนี้ก็ข้างหลังนิดนิดหน่อย ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ ไอ้หลุมๆนี้ด้วยแล้วกันนะครับผม น่าจะโดนระเบิดมาเยอะครับแถวนี้ <laughs> หลุมเต็มไปหมดเลยฮะ โอเค เท่านี้ก็น่าจะปลอดภัยแล้วระดับหนึ่งนะครับผม ทางก็มันจะเดินลงมาจากตรงนั้นใช่ไหมแล้วก็เลี้ยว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 มาตรงนี้ ก็จะต่อทางนี้ไปเลย ผมจะทำทางเดินวนออกจากแคมป์ไปเลยแล้วกันนะครับ จะไม่ทำทางเดินผ่านแคมป์นะก็ตรงนี้ก็จะเป็นแยกแล้วกันนะครับถ้าจะไปแคมป์ก็ให้มันเลี้ยวลงไปทางนี้ถ้าจะไปตัดไม้ก็เดินเลาะไปทางนี้ ตึ๊บ ตึ๊บ หมดอีกแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรครับ หมดก็หมดครับผม เอาเป็นว่าเรามา mark ที่ไว้แล้วแล้วกัน เดี๋ยวขนของมาทำนอกรอบก็ได้ ตึ๊บตึ๊บ ฉะนั้นที่ตรงนี้เราก็จะว่างใช่ไหม เดี๋ยวผมเล็งก่อนนะ โอเค ผมจะทำข้างๆตรงนี้เป็นแบบกองไม้แล้วกันนะครับ เพราะว่าเราเป็นแคมป์ตัดไม้ใช่ไหม มันก็ต้องมีกองไม้ถูกไหมครับผม ก็เอารางรถไฟมาครับผม แบบนี้แบบนี้ มันจะได้เป็นเหมือนที่มัดท่อนไม้ แบบนี้ แล้วก็เพื่อความที่มันจะมีประโยชน์ใช่ไหมครับ โต๊ะคราฟอยู่ไหนเนาะ ขอคราฟหีบก่อน ผมก็จะเอาหีบมาวางแถวนี้ไปด้วยเลยแล้วกันนะ เป็นไม้แต่ละชนิดนะครับผม ทำไมพวกนายจะต้องฟิวชั่นกัน โอเค เดี๋ยวจะวางเอียงๆก็ได้ ไม้มีกี่ชนิดเอ่ยแถวนี้เดี๋ยวนับก่อนนะ ไม้ขาว dark oak ไม้โอ๊ก 1 2 3 4 5 มี5ชนิดเปล่า ผมนับถูกไหมเนี่ย <laughs> น่าจะ5ชนิดนะ โอเค ตรงนี้มี3ใช่ไหม แล้วก็อีก2 อีก2อ้าว โอเค 5ชนิดนะครับผม เก็บไปก่อน เดี๋ยวเรากลับบ้านไปแล้วไปขนของมาเพิ่มดีกว่านะ ผมว่ามันยังขาดขาดเกินๆอยู่นะ กลับมาแล้วครับผม โอ้นั่นมันอะไรกันนี่ <laughs> นะครับผม ซอมบี้ม็อบเต็มไปหมดเลยนะ นี่ผมก็เอาลากลับมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ทำที่ผูกลาไว้ก่อนนะครับ มันเป็นลาใช่ไหม น่าจะใช่แหละ <laughs> เวลาที่เรากลับไปใช่ไหม เราจะได้แบบ ไม่ต้องขนของอะไรไปยากนะครับผมก็ขี่ลากลับไป ผมจะทำที่ผูกแบบง่ายๆแล้วกัน มันผูกได้ไหมเนี่ย ผูกได้สิ มานี่นะเจ้าลา ครับ โอเค ตรงนี้ก็ผูก เวลาที่เราตัดไม้มาแล้วก็เอาใส่ลาแล้วก็ขี่กลับบ้านนะครับผม ตอนนี้ผมก็ไปเติม item frame มา นี่ ตึ๊บ มันจะได้รู้นะครับว่าไม้อันนี้เนี่ยเก็บไว้ที่ไหนดีแต่ว่าไอ้ไม้ส้มเนี่ยผมเอาไปแปรรูปหมดแล้วก็เลยมาทั้งอย่างนี้นะครับผม แปะเข้าไปครับผม ไม้ส้ม นี่ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมจะ ใส่ใบไม้เพิ่มนะครับผมแล้วก็เอาปลามาปล่อยเพิ่มด้วยตัวหนึ่ง ปึ๊บ เป็นแซลมอนนะครับตัวใหญ่ เติมด้วยใบไม้เล็กน้อยเอ้ยเอ้ยนายอย่าคิดสั้นสิ เติมด้วยแซลมอนเอ้ยไม่ใช่เติมใบไม้ <laughs> เติมแซลมอนอะไรล่ะ ให้มันอยู่กันไปก่อนนะครับผมเป็นเพื่อนกัน2ตัวเดี๋ยวไปจับมาเพิ่ม ในภายหลัง แล้วก็จะเอาหีบมาอีกหีบหนึ่งครับผมตรงนี้ก็จะเป็นหีบใส่อาหารก็เอาไว้บริเวณนี้แล้วกันนะครับ เผื่อตัดไม้ไปแล้วหิวข้าวนะครับผมก็ตรงนี้ก็จะมีอาหารให้เราใช้นะครับผม ให้เรากินสิ <laughs> นะใช้อาหารเฉยเลย Stone Cutter นะครับเอาไว้ทำอะไร ไม่รู้เหมือนกันครับผมแต่ว่าเอามาแล้ว ก็เอาไว้ไหนดี เอาไว้ไหนดีครับผม หมดแนวจะไว้ตรงนี้แล้วกัน เป็นที่ตัดไม้แล้วกันนะครับผมถึงมันจะเป็น Stone Cutter ก็เถอะ อ้าว ขึ้นมาพีชีพเฉย อยู่ในน้ำดีๆไม่ชอบครับผมมาขึ้นมาพีชีพดีกว่า แล้วก็ตรงนี้ทำทางเข้าแคมป์หน่อยหนึ่ง ปึ๊บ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  ตรงนี้เป็นทางเข้าแคมป์นะครับผม ตรงนี้ก็เป็นทางเดินไปนู่นนะครับไปตรงที่ที่เราลงมา ทำไว้คร่าวๆก่อนแล้วกัน ตรงนี้ขอเป็นสลับ นิดนึงนะครับ โบกเข้าไปอย่างนี้มันจะได้เดินขึ้นเดินลงได้นะครับผมตรงนี้เดินได้แล้ว ตรงนี้ผมจะเติมหญ้าทะเลแล้วก็ไปจับปลามาเพิ่มนะครับ จึ๊บจึ๊บ ตรงนี้มีถ้ำเลยฮะแต่น่าจะเป็นถ้ำที่ไปทะลุข้างหลัง ขอหญ้าทะเลหน่อย ปับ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  สีเหลืองเขาบอกว่าสีเหลืองเนี่ยหายากสุดนะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยเจอเต็มเลยนะ จับปลาดีกว่าครับผมเน้นปลานะผมอยากได้ปลาที่มันเป็น หลายๆสีจังคล้ายๆปลาการ์ตูนปะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคือปลาอะไรนะครับ ตรงนี้มีแต่อะไรเนี่ยปลาทูปะเนี่ย ปลาทูกับแซลมอน ได้แซลมอนตัวใหญ่อีกแล้ว ไม่มีปลาสีๆเลยอ่ะ Sea Packle มีไหม ไม่มีเหมือนกันนะครับผม ไม่มี Sea Packle เลยฮะ อาจจะต้องไปแบบแถวๆที่มันเป็นปะการังหรือเปล่า แถวนี้ไม่มีปะการังเลยนะมีสิอยู่ตรงข้างบ้านเราดิ แต่ว่ามันอยู่ไกลก็ช่างมันนะครับผม ปึ๊บ ใส่ไป มีอันนี้อะไรดอกบัวป่ะเนี่ยเพิ่งไปซื้อมาจาก NPC Villager นะครับไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกัน เหมือนดอกบัวนะครับผมแล้วก็เราสามารถที่จะกระโดดขึ้นไปบนมัน ทำไมแซลมอนเราชอบคลิปสั้นเนี่ย อันนี้ก็ได้ครับผมมีแสงใต้น้ำเหมือนกันนะครับ <laughs> มันจะขึ้นมาทำอะไรวะเนี่ย พวกนายจะขึ้นมาทำอะไรกันเนี่ย หรือว่าบ่อมันตื้นเกินไปนะมันอาจจะแบบขยายบ่อให้ฉันหน่อย จัดไปครับผม ตรงนี้เนาะขุดบ่อให้มันเพิ่มนะครับ มันอาจจะตื้นเกินไปว่ามันไม่พอใจนะครับทำการกระโดดออกไป ประท้วงนอกสระ เติมหญ้าทะเลนะครับ <laughs> ผมเริ่มไม่เข้าใจมันจริงๆเลยแล้วเนี่ย อ้าวติดกลับไม่ได้ติด เหมือน AI มันจะเพี้ยนๆนะครับอ้าวมันไปไหนวะเนี่ย แดกดอกแดกผมว่าตัวนี้มันตายแน่เลย นั่นไงผมว่าแหละ <laughs> อยู่ในบ่อดีๆไม่ชอบนะครับชอบกระโดดขึ้นมาตายข้างบน ไม่เป็นไรเราก็ทำการย่างนะครับผมเป็นการเพิ่มความสมจริงนะครับว่าแคมป์ไฟนี้เรามีการโอ้ไฟไหม้ แคมป์ไฟนี้เรามีการย่างอาหารกินนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแคมป์ตัดไม้ เดี๋ยวสิยังไม่หมดนะ อีกนิดนึงครับผมเพิ่มเติมก่อน ผมจะทำที่เก็บของจิปาถะทั่วไปด้วย มันอยู่ตรงนี้อันนึงใช่ไหมก็ เอาเป็นตรงนี้แล้วกันนะครับมันจะได้หีบจะได้ดูไม่ติดเยอะเกินไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการเก็บของจิปาถะนะครับที่ตัดไม้เอ่ยอะไรเอ่ย นะครับ scaffolding เอาไว้ขึ้นไปตัดต้นไม้ข้างบนนะครับที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับไอ้พวกที่มันแยกประเภทได้ อันนี้จบแล้วครับผมเสร็จแล้วของจริงนะครับผมก็ปิดคลิปกันดีกว่าขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับผมชมเสร็จก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ